สวัสดีครับทุกท่านครับที่ได้มีโอกาสคลิกเข้ามาเปิดชมคลิปนี้ของผมนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมเพื่อที่จะมาอัปเดตปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมที่ตัวผมเองเนี่ย ก่อนหน้านี้เป็นคนที่มีศีรษะเถิกเป็นรูปตัว M นะครับผมซึ่งก็จะเป็นบริเวณช่วงนี้นะครับก็เลยจึงทำการไปปลูกผมมานะครับผมซึ่งในวันนี้ก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมว่าหลังจากที่ตัวผมเองนั้นเนี่ยไปทำการปลูกผมมาเนี่ยสัปดาห์นี้ผ่านไปแล้วเป็นสัปดาห์ที่ 48 นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าสัปดาห์ที่ 48 แล้วเส้นผมที่ตัวผมเนี่ยไปทำการปลูกมาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผม นี่ครับอันนี้คือ นี่ครับ โอเคครับก็เปิดให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับผมว่าหลังจากที่ปลูกผมมาสัปดาห์ที่ 48 เป็นยังไงบ้างนะครับก็อย่างที่เห็นไปนะครับก็คือ ตีนผมเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนนะครับผม ซึ่งตัวผมเองเนี่ยหลังจากที่ทำการปลูกผมมาเนี่ยก็คือทำให้มีความรู้สึกมั่นใจนะครับผมไม่ต้องกลัว เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาว่าลมจะพัดทำให้ ผมเปิดเห็นศีรษะเถิกนะครับหรือว่า น้ำ นะครับจะมาโดนที่บริเวณหัวของเราเนี่ยแล้วทำให้ เห็นศีรษะเถิกเป็นใสๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งสำหรับตัวผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพึงพอใจเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นสำหรับตัวผมนะครับผมก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมเผื่อเกิดว่า เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมแล้วกำลังหาข้อมูลอยู่เพื่อที่จะเป็นข้อมูลที่จะไปแก้ไขปัญหาของตัวท่านเนี่ยก็อาจจะดูผมเป็น ตัวอย่างไว้ก็ได้นะครับผมสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับผมก็ ฝากติดตามชมในคลิปถัดไปด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ